สมมุติว่าพวกเราอยู่ในห้องครัว หิว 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 ผมกำลังทำเค้กแต่ Spider Sense บอกว่ากำลังมีอันตราย ชีสเน่าแล้ว ประกาศ ชีสเน่าแล้ว หิว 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 เว้ย เฮสแบขอโทษทีนะพวก ชีสแม่งหน้าโตกว่าวันนี้ หิว เรามียี่สิบออเดอร์ข้าประกาศอีกรอบ เรามียี่สิบออเดอร์ ซิริ เปิดวิธีทำอาหาร อืม มาทำยังไงวะแต่ละอย่าง เออ พวก ฉันว่าวัตถุดิบเน่าไปแล้วว่ะ แล้วไม่บอกว่าอีคุย ทุกคนผมใส่ถ่านในไมโครเวฟ ไส้กรอกจะได้อุ่นเร็วขึ้น โอ้ยทำไมเพื่อนผมเข้าห้องน้ำไปอ่ะ ผมแค่ขอนมเองนะ bro
ใครมันเอาน้ำสีขาวมาใส่ชีสเบอร์เกอร์กู
โอ้ย ไอของแบบนี้มันเด็กไว้ได้ เฮ้ย